ประวัติศาสตร์ในการทำหมี่นะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ของพวกเราที่ทำหมี่โคราชมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย ซึ่งตอนนี้เราอยู่ๆเตาสุดท้ายเตาเดียว เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยลูกๆหลานๆก็เข้าโรงงานกันหมด ตอนนี้เราอนุรักษ์ไว้ แล้วจะมีเป็นหมี่ทำมือโคราชเตาสุดท้าย จะมีความละเมียดของการทำกระบวนการตั้งแต่การแช่แป้งโม่แป้ง การถูหมี่ การซอยหมี่ การจับกำ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับ บ้านกุจิกอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งท่านสามารถติดต่อมาแล้วก็มาชมวิถีชีวิตของที่นี่ได้ มาชมการถูหมี่โคราชบ้านกุจิกได้ ซึ่งเหลือเตาสุดท้ายเตาเดียวแล้วนะครับ ถ้าท่านช้ากว่านี้นานกว่านี้จะไม่เห็นภาพอย่างนี้อีกแล้ว
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลง เราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเอง เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด ยาโมคือโซ่ทองคล้องดวงใจ จะทำอะไรให้มีความรักสามัคคี มาทั่วมารวมสร้างความดี มาทั่วมาสร้างมิตรไมตรี เพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเอง เพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเอง เอ้าเออ เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด หลวงพ่อคูณคือศูนย์รวมจิตใจ ท่านสอนเราให้รู้จักเสียสละ ให้สร้างประโยชน์ทำความดีมีธรรมะ ท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียนท่านสร้างพระ สอนให้เราลดละไม่ยึดติดกับสิ่งใดให้แต่สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม เฮ้อ เด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกเด้อฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินข้าวหรือว่าจะมาร้องเพลง เราเป็นกันเองเด้อไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเองเดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด ที่เที่ยวก็เที่ยวแบบยูเนสโก เขาอีโตจีโอพาร์คอยากเชิญ ข้ามทะเลสอกอเมืองสีคิ้วสูงเนิน เฉลิมพระเกียรติพิมายมีค่าเหลือเกิน จะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรม จะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารยธรรม อ้าวเฮ้อ เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด เดดาดีเดดาดีเดดาดีดาดีดาดีเดดาดีเดดอกเด จงภูมิใจในถิ่นไดโนเสาร์จงภูมิใจที่เขาใหญ่คือมรดกโลก ทั้งป่าสงวนชีวมณฑลสแกราช ศูนย์วิจัยรักษาป่าของชาติ ยูเนสโกประกาศโคราชดีเด่นด้านสิ่งแวดล้อม เออ คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน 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 ดอกเด คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน โคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ดอกเด คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน